พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสดใสทีเดียวปรับตัวขึ้นทะลุ 2,400 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ ปัจจัยหนุน 2 ประเด็น 1 การแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีของประธานเฟดต่อสภาคองเกรส ท่านแถลงว่าการที่เฟดจะตรึงดอกเบี้ยสูงนานเกินไปจะกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็การจ้างงาน เฟดไม่ได้เป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้ออย่างเดียวนะคะ เป้าหมายต้องดูเรื่องการจ้างงานด้วย เป็นการส่งสัญญาณว่าเฟดก็เตรียมพร้อมที่จะลดดอกเบี้ย ประเด็นที่ 2 เงินเฟ้อ CPI เดือนมิถุนายนออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ เพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบปลายปี น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 3.1% และเทียบปลายเดือนก็หดตัวลง 0.1% ด้วย น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 0.1% แต่ว่าวันศุกร์ ราคาทองคำเริ่มมีแรงเทขายออกมา เพราะว่าตัวเลข เงินเฟ้อ PPI ออกมาสูงกว่าตลาดคาดการณ์ไว้ โดยเพิ่มขึ้น 2.6% เมื่อเทียบปลายปี มากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 2.3% เทียบปลายเดือนก็สูงกว่าตลาดคาดการณ์ไว้เช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มขึ้น 0.2% มากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 0.1% อย่างไรก็ดีน่าสนใจนะคะ ราคาทองคำก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา เพราะว่ามีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคเดือนกรกฎาคม ออกมา ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ไว้ ตัวเลขจริงออกมา 66 นะคะ ลดลง แล้วก็น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 68.5 ด้วย ความเชื่อมั่นบริโภคสำคัญนะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายในอนาคตนะคะ แล้วก็การใช้จ่าย ของสหรัฐของผู้บริโภคเนี่ยสัดส่วนประมาณเกือบ 70% นะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจอาจจะเริ่มไม่ดีหรือเปล่า วันศุกร์ราคาทองคำปิดตลาด 2,410 ดอลลาร์ ลดลงเล็กน้อยนะคะ 3.7 ดอลลาร์ ตลอดทั้งสัปดาห์เลยเพิ่มขึ้น 20 ดอลลาร์ ทางด้านกองทุน SPDR Gold Trust ซื้อทองคำเล็กน้อยนะคะ 0.29 ตัน สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามของฝั่งสหรัฐก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากนะ มีการ แถลงของประธานเฟด เจ้าหน้าที่เฟดนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญน่าจะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะ ก็ถ้าเกิดดูแล้วยอดค้าปลีกอาจจะออกมาไม่ดีนะคะ ทองก็อาจจะขึ้นได้ต่อ ส่วนรายงาน Beige Book นะคะรายงานสภาวะเศรษฐกิจของเฟดเปิดเผยคืนวันพุธ ปกติไม่ค่อยมีผลกระทบกับราคาทองคำ ส่วนฝั่งของยุโรปจะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะคาดการณ์ว่าครั้งนี้คงตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม 4.25% แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคสดใสนะคะหลังจากที่สามารถทะลุ 2,400 ดอลลาร์ ขึ้นมาได้แต่ว่าก็ปรับตัวขึ้นมาถือว่าแรงนะคะขึ้นมาติดต่อกัน 3 สัปดาห์ มันเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเริ่มแบบ ลักษณะเคลื่อนไหว sideway up นะคะ แนวรับ 2,390 ดอลลาร์ 2,370 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านระยะสั้น 2,420 และก็ 2,430 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่ง วันเสาร์ 41,150 บาทเพิ่มขึ้น50 บาทค่ะ แนวรับ 40,900 บาท 40,700 บาทแนวต้าน 41,250 บาทและ 41,350 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุน มีอยู่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวอาจจะถือต่อไปนะคะส่วน Gold Future เปิดฝั่งซื้อได้ถ้าลงมาที่ 2,390 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,380 ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Line Future แนะนำซื้อที่ 2,420 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,390 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาททั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแข็งค่าขึ้น42 สตางค์นะอยู่ประมาณ36 บาท 6 สตางค์ได้นะคะ ก็แนวโน้มหลักๆก็คงเป็นเรื่องเงินดอลลาร์ที่กลับทิศทางอ่อนค่าลงเป็นหลัก เงินบาทให้แนวรับ36 บาทค่ะถ้าหลุดก็จะมีแนวรับไป35 บาท 80 สตางค์ แนวต้าน36 บาท 30 สตางค์นะคะ ส่วน USD Future Series เดือนกันยายนแนวรับ35 บาท 80 สตางค์ ก็เป็นจุดที่เข้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะแล้วก็ขายทำกำไรที่36 บาท 10 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ